สวัสดีครับ ในเมื่อวันเกิดพี่แบงค์ขอให้พี่แบงค์มีความสุขอะ ให้เป็นนักร้องดังๆดังๆครับ เหมือนพี่เบิร์ดนะครับ และขอให้รวยๆมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ และขอให้มาเยี่ยมพวกผมใหม่ครับ นะครับ ขอบคุณขอบคุณและขอบคุณครับ
ค่ะก็อย่างที่ลูกบอกว่าขอให้รวยก็มีแฟนคลับเยอะๆแล้วก็ขอให้ทุกคนที่มาวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะถ้า บ้านมหาเมฆก็รักไม่ดีอย่างไรก็ขออภัยนะหวังว่าคงจะไม่เบื่อเรานะคะแล้วก็ รัก คุณแม็คอย่างไรก็ขอรักน้องๆบ้านมหาเมฆเลยนะคะมาเป็นกำลังใจพวกเราขอบคุณมากๆเลยนะคะ Happy birthday ค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณแทนน้องๆอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับพี่ๆทุกคน เพราะว่าตรงนี้ต้องคือผมมีส่วนมาแบบเป็นผู้ร่วมทำบุญเฉยๆนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างพี่ๆเขาจะจัดให้นะฮะก็ขอบคุณมากๆนะฮะขอบคุณที่พาผมมาทำบุญพาผมมาเจอน้องๆแล้วก็ขอบคุณสำหรับงานวันเกิดดีๆนะครับ ผมขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ